สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็คลิปแรกนะท่านผู้ชมเราดูเด่นล่างสี่สูตรสูตรเดิมของเราไปแล้วนะครับ วันนี้ท่านผู้ชมเรามาดูเลขดับนะวันนี้นะ ผมจะลงดับสิบล่างสี่สูตร แล้วก็ดับหน่วยล่างสี่สูตรนะเป็นสูตรเดิมทั้งหมดไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะท่านผู้ชมนะ ย้ำนะเป็นสูตรเดิมทั้งหมดของงวดที่ผ่านมา ทั้งดับสิบล่างสี่สูตร แล้วก็ดับหน่วยล่างสี่สูตรนะครับ ผมลงคลิปเดียวเลยทั้งดับสิบแล้วก็ดับหน่วยนะท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมต้องฟังผมให้ดีนะครับ ซึ่งงวดนี้นี่ผมบอกท่านผู้ชมตั้งแต่เลขเด่นแล้วนะครับว่าเด่นชนดับเยอะมาก และไม่ใช่ชนธรรมดานะท่านผู้ชมนะ เด่นก็เด่นมาก ดับก็ดับมาก ซึ่งยากนะครับ บอกไว้ก่อนว่างวดนี้นี่ ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ย อันไหนที่ผมมั่นใจว่าดับเอาอยู่ผมก็จะบอก อันไหนที่ผมบอกว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจก็เก็บข้อมูลไปก่อนนะท่านผู้ชม เพราะว่าต้องบอกว่าสูตรนี้ยังอีกเยอะเลย ผมคำนวณยังไม่เสร็จ ที่ผมประมาณการดูนี่สูตรหลักเท่านั้นนะ ซึ่งสูตรหลักนี่มันก็เทียบกับสูตรทั้งหมดนี่มันเทียบไม่ได้นะ แต่ว่ามันเป็นสูตรหลักที่เดินดีท่านผู้ชม แล้วก็ดับดีนะ เหลืออีกหลายสูตรนะครับนะก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนท่านผู้ชมนะ ดูคำเตือนกันก่อนนะครับ เนื่องจากมันลมนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเอาอันนี้วางไว้นะคำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชมขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ก็ลมท่านผู้ชมผมอัดข้างนอกมันก็ลมบ้างนะท่านผู้ชมนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เรามาดูดับสิบล่างสี่สูตรนะครับ งวดที่ผ่านมานี้ดับเอาอยู่หมดเลยนะท่านผู้ชมนะ ถือว่าดับดีนะท่านผู้ชมนะ ยี่สิบเอ็ดงวดนะ ยี่สิบเอ็ดงวดนี่ สูตรหนึ่ง สูตรสอง สูตรสามนี่ยี่สิบเอ็ดงวดยังไม่หลุดสูตรสี่หลุดไปเพียงหนึ่งงวดนะครับ แล้วก็ไม่หลุดซ้ำนะท่านผู้ชมนะ ดับสิบล่างสี่สูตรเดิม เรามาดูสถิติกันก่อนท่านผู้ชมนะ ดูสถิติแล้วเราค่อยมาคำนวณทีเดียวเลยนะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออกเจ็ดแปดเป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับท่านผู้ชมครับ สูตรที่หนึ่งนะ ใช้แสนบวกหน่วยสี่นะครับ สูตรที่สองใช้สิบบนบวกสิบล่างบวกสามคงที่ สูตรที่สามใช้ร้อยบน บวกสิบบน บวกหน่วยล่างคูณสอง บวกสี่คงที่ สูตรที่สี่ใช้สิบล่าง บวก หกคงที่ท่านผู้ชมนะทั้งหมดสี่สูตรเก่าสี่สูตรเดิมของเรางวดที่ผ่านมาดับเอาอยู่หมดเลยทั้งสี่สูตรเรามาดูสถิติกันเลยครับ ถือว่าเดินดีท่านผู้ชมสูตรทั้งสี่สูตรนี้นะครับ นี่ครับ งวด ที่ผ่านมาเป็นงวดที่ยี่สิบเอ็ดนะ เอ่อขอใช้สีน้ำเงินเขียนนะท่านผู้ชมสีดำของผมก็ ซื้อมาแล้วแต่ไม่รู้เอาวางไว้อีกที่หนึ่งเดี๋ยวนะ งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ออก สองสาม หลักสิบก็คือสองนะท่านผู้ชมนะหลักสิบก็คือสองนะครับ สิบล่างคือสองนะสูตรที่หนึ่งให้ดับสี่สูตรที่สองดับแปดสูตรที่สามดับแปดสูตรที่สี่ดับหนึ่งนะก็ หลักสิบล่างมาสองเพราะฉะนั้นสี่แปดหนึ่งนี้ดับผ่านนะท่านผู้ชมนะผ่านทั้งสี่สูตรเลยนะครับ เดี๋ยวหาสีแป๊บหนึ่งท่านผู้ชม ใส่สีหน่อยเพราะจะได้ดูง่ายๆนะครับ สีก็ เลอะหมดเลย เรามาคำนวณงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดท่านผู้ชมนะ <coughs> สูตรที่หนึ่ง ใช้แสนบวกหน่วยสี่แสนก็คือแปด บวกหน่วยสี่หน่วยสี่ก็คือเจ็ด แปดบวกเจ็ดท่านผู้ชม แปดบวกเจ็ดได้สิบห้านะครับเราเอาห้าตัวท้ายนะ ดับสิบล่างสูตรแรกดับห้า สูตรที่สอง สิบบนบวกสิบล่างบวกสาม สิบบนก็คือเจ็ด บวกสิบล่างก็คือสอง บวกสามคงที่ สองบวกสามได้ห้า อันนี้ก็ได้เจ็ดนะครับเจ็ดบวกห้าได้สอง ดับสิบล่างสูตรสองดับสองนะครับ ทีนี้สูตรสามร้อยบนนะครับ ร้อยบนก็คือเจ็ด บวกสิบบนก็คือเจ็ด บวกหน่วยล่างคูณสองหน่วยล่างก็คือสามนะครับสาม สองเป็นหก บวกสี่คงที่นะครับ หกบวกสี่ได้ศูนย์ เจ็ดบวกเจ็ดได้สี่นะครับเพราะฉะนั้น สี่บวกศูนย์ก็ได้สี่ดับสิบล่างสูตรสามดับสี่ สูตรสุดท้ายสูตรที่สี่ท่านผู้ชมสิบล่างบวกหก สิบล่างก็คือสองนะครับบวกหกคงที่นะ หก บวกสองได้แปดนะครับ สูตรนี้ดับแปดท่านผู้ชมนะ สรุปนะดับสิบล่างสี่สูตรของเราย้ำนะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานี่ดับเอาอยู่หมดนะครับ งวดนี้ดับสูตรหนึ่ง ห้าสูตรสอง สองสูตรสาม สี่แล้วก็สูตรสี่ แปดดับ สอง สี่ ห้า แปด สอง สี่ ห้า แปด ท่านผู้ชมสูตรสองนี่สองยังไงก็ไม่มาสิบล่างนะครับตามสูตรของผมนะย้ำนะ สองไม่เด่นสิบล่างนะท่านผู้ชมนะ ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าสองไม่มาสิบล่างท่านผู้ชมนะ ส่วนห้าท่านผู้ชมนะส่วนห้าก็แนวโน้มที่จะดับสูงมากนะย้ำนะมันก็ชนเด่นนะครับห้าก็เด่นนะแต่ว่าเนื่องจากสูตรที่ผมคำนวณนี่ยัง คำนวณเสร็จประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองท่านผู้ชมเหลืออีกตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สูตรดับเนี่ยนะท่านผู้ชมทั้งดับล่างดับสิบล่างแล้วก็ดับหน่วยล่างเนี่ย เพิ่งจะคำนวณเพราะฉะนั้นเนี่ยห้ายังเด่นอยู่ในระดับหนึ่งนะดับก็เยอะเด่นก็เยอะพอๆกันเลยณขณะนี้นะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นก็ แนวโน้มค่อนข้างดับนี่สูงนะแต่เราก็ไม่ฟันธงนะ สี่กับแปดก็เหมือนกันท่านผู้ชมสี่กับแปดก็ชนเด่นนะครับ เพราะฉะนั้นดับสิบล่างสี่สูตรนี่ณขณะนี้นะที่ผมมั่นใจมากก็คือมีสองเท่านั้นที่ยังไงก็ไม่น่าจะมาสิบล่างท่านผู้ชมนะ ไม่น่าจะมาสิบล่างห้าก็มีแนวโน้มที่จะดับนะท่านผู้ชมนะ ส่วนสี่กับแปดนี่ชนเด่นเต็มๆเลยท่านผู้ชมสี่ก็ชนเด่นล่างนะแปดก็ชนเด่นล่างเพราะฉะนั้น สองกับห้า สองนี่มั่นใจสุดไม่มาสิบล่างห้าก็แนวโน้มที่จะดับสูงส่วนสี่กับแปดนี่หมายเหตุไว้หน่อยว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจรอวันที่สรุปนะสี่กับแปดนะท่านผู้ชมนะสำหรับสิบล่างนะเพราะมันชนเด่นล่างเต็มๆเลยนะแต่ก็เหลือสูตรอีกเยอะเลยที่ผมคำนวณยังไม่เสร็จ จะมาฟันธงตอนสรุปล่างนะครับท่านผู้ชมครับสี่สูตรก็สองกับห้าแนวโน้มจะดับสูงนะสองนี่ ยังไงก็ไม่น่ามาตามสูตรของผมส่วนสี่กับแปดชนเด่นนะครับนี่เป็นดับสิบล่างสี่สูตรนะท่านผู้ชมนะ ทีนี้เรามาดูดับ หน่วยล่างท่านผู้ชมนะ แสงหายอีกแล้วท่านผู้ชมนะ ก็พอดูได้อยู่ก็ดูไปก่อนนะครับ ดับหน่วยล่างสี่สูตรท่านผู้ชมนะก็เป็นสูตรเดิมหมดนะงวดที่ผ่านมานี่ดับเอาอยู่หมดเลยนะท่านผู้ชมทั้งสี่สูตรนะครับยี่สิบเอ็ดงวดก็ยังไม่หลุดนะสูตรหนึ่ง ใช้ร้อยบนคูณสองบวกหน่วยล่างคูณสามบวกแปดคงที่ สูตรสองใช้ร้อยบนบวก สิบบนคูณสามบวกหน่วยบนบวกสี่คงที่ สูตรสามใช้ร้อยบนบวกสิบบนคูณสี่ บวกแปดคงที่สูตรสี่ใช้หมื่นคูณแปดนะท่านผู้ชมนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ทั้งสี่สูตรนี้ดับหน่วยล่างดับเอาอยู่หมดเลยงวดที่ผ่านมา เรามาดูงวดนี้ท่านผู้ชมผมใช้สถิติงวดที่ออกเจ็ดแปดเป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เรามาดูตั้งแต่งวด สถิติงวดแรกจนถึงงวดที่ยี่สิบเอ็ดนะท่านผู้ชมนะ ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะทั้งสี่สูตรนี้ก็ถือว่าแม่นนะครับ นี่ท่านผู้ชมนะ งวดที่ผ่านมานะเป็นงวดที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ออก สอง สาม สูตรหนึ่งดับห้าสูตรสองดับห้าสูตรสามดับศูนย์แล้วก็สูตรที่สี่ดับสี่นะครับ ผ่านหมดทั้งสี่สูตรท่านผู้ชมนะดับเอาอยู่หมดเลยนะครับสูตรนี้นะยี่สิบเอ็ดงวดทั้งสี่สูตรยังไม่หลุดท่านผู้ชม ผ่านผ่านนะครับผ่านนะแล้วก็อันนี้ก็ผ่านนะ เรามาคำนวณงวดนี้กันท่านผู้ชมนะ สูตรที่หนึ่งนะครับ ผมก็ใช้ดินสอเขียนไว้แล้วแหละท่านผู้ชมเพราะว่าเพื่อความชัวร์นะครับ งวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบสองนะครับท่านผู้ชมสูตรหนึ่งร้อยบนคูณสองร้อยบนก็คือเจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่นะ บวกหน่วยล่างคูณสามหน่วยล่างก็คือสามนะครับ หน่วยล่างคูณสามหน่วยล่างก็คือสาม สาม สามเป็นเก้านะครับท่านผู้ชม บวกแปดคงที่ บวกแปดคงที่นะครับเก้าบวกแปดก็ได้เจ็ด อันนี้ก็ได้สี่นะครับสี่บวกเจ็ดก็ได้หนึ่งนะ ดับหน่วยล่างสูตรหนึ่งดับหนึ่งท่านผู้ชม สูตรที่สองใช้ร้อยบนนะครับ ร้อยบนก็คือเจ็ด บวกสิบบนคูณสาม สิบบนก็คือเจ็ด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดนะครับ หน่วยบนก็คือเก้าแล้วก็บวกสี่คงที่ เก้าบวกสี่ได้สาม เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดนะครับแปดบวกสามได้หนึ่งท่านผู้ชม ดับหน่วยล่างสูตรสองดับหนึ่ง หนึ่งกับสองนี่ดับหนึ่งเหมือนกันเลยท่านผู้ชมนะ ทีนี้สูตรที่สามนะครับใช้ ร้อยบนร้อยบนก็คือเจ็ด บวกสิบบนคูณสี่ สิบบนก็คือสี่ สี่ห้ายี่สิบ สี่หกยี่สิบสี่ สี่เจ็ด สี่เจ็ดยี่สิบแปด บวกแปดคงที่ แปดบวกแปดได้หก อันนี้ก็ได้เจ็ดนะครับหกบวกเจ็ดได้สามนะครับ สูตรสามดับสามนะ ทีนี้สูตรที่สี่หมื่นคูณแปดท่านผู้ชม หมื่นก็คือศูนย์ ศูนย์แปดได้ศูนย์ เอาศูนย์ไปคูณแปดนะครับ ศูนย์แปดก็ได้ศูนย์นะ ท่านผู้ชมครับ ดับ หน่วยล่างนะดับหน่วยล่าง สี่สูตรหลักของเรางวดล่าสุดนี้ดับเอาอยู่หมดนะท่านผู้ชมงวดนี้ดับ สูตรหนึ่งดับหนึ่งสูตรสองดับหนึ่ง สูตรสามดับสาม สูตรที่สี่ดับศูนย์ดับศูนย์หนึ่งสามท่านผู้ชม ดับศูนย์หนึ่งสาม สูตรหนึ่งสูตรสองดับหนึ่งนี้มั่นใจได้เลยว่าหนึ่งไม่มาหน่วยล่างแน่นอนตามสูตรของผมนะท่านผู้ชมนะ ตามสูตรของผมนะ ที่คำนวณเสร็จแล้วนะไอ้ที่คำนวณยังไม่เสร็จนี่ ก็แนวโน้มน่าจะไปในทิศทางเดียวกันคือหนึ่งไม่มาหน่วยล่างตามความมั่นใจของผมนะงวดนี้นะ ศูนย์ก็ไม่น่าจะมาหน่วยล่างนะท่านผู้ชมศูนย์ก็ไม่น่าจะมานะศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์กับหนึ่ง ผมค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะดับเอาอยู่ท่านผู้ชมดับหน่วยล่างไม่มีศูนย์กับหนึ่งนะตามสูตรและแนวทางของผมนะเท่าที่คำนวณเสร็จนะยังเหลืออีกเยอะนะท่านผู้ชมนะแต่ค่อนข้างมั่นใจท่านผู้ชมศูนย์กับหนึ่งไม่น่ามาหน่วยล่าง แต่หมายเหตุไว้นิดนึงสามชนเด่นนะท่านผู้ชมนะ สามชนเด่นล่างนะมาได้ทั้งสิบและหน่วยเพราะฉะนั้น ทำหมายเหตุไว้หน่อยว่าดับหน่วยล่างดับสามนี่รอสรุปวันที่ผมสรุปรอฟันธงวันที่ผมสรุปนะสามหมายเหตุไว้หน่อยว่า ยังไม่แน่นอนนะท่านผู้ชมชนเด่นล่างนะท่านผู้ชมสามงวดนี้นะ ต้องระวังนะครับไม่ว่าสิบหรือหน่วยนะต้องระวังสามไว้ให้ดีเพราะมันชนเด่นท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็นดับสิบล่างแล้วก็ดับหน่วยล่าง สี่สูตรท่านผู้ชมทั้งหมดเป็นแปดสูตรลงคลิปเดียวเลยท่านผู้ชมนะ งวดนี้ก็ไม่ต้องเยอะท่านผู้ชมนะลง สี่ห้า คลิปก็สรุปได้เลยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นดับสิบล่างสี่สูตรแล้วก็ดับหน่วยล่างสี่สูตรเดิมของเราท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาดับเอาอยู่ทั้งแปดสูตรนะครับ ทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับ งวดหน้าผมจะนำอมตะบนล่าง สามสูตรชุดที่ สองท่านผู้ชม ชุดงวดที่ผ่านมาเข้าเต็มๆเลยนะท่านผู้ชมไม่หลุดนะท่านผู้ชมเข้าล่างเต็มๆเลยนะครับ งวดหน้าเอ้ยคลิปหน้าเรามาดูกันอมตะบนล่างสามสูตรท่านผู้ชม จากนั้นเราค่อยไปดูเด่นสิบ ล่างกับหน่วยล่างงวดนี้ขอเวลานิดนึงเนื่องจากเด่นชนดับปวดหัวมากท่านผู้ชมนะ ไม่ง่ายนะงวดนี้นะเด่นสิบล่างกับหน่วยล่างนี่ผมปวดหัวเลยเพราะว่ามันเด่นชนดับเยอะเลยท่านผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ